ก็เป็นสถานที่ที่ <laughs> น่ามาสักการะบูชานะคะ วัดนี้ อันนี้น่าจะเป็น เล็กก็ได้มีโอกาสได้มาไหว้พระที่นี่นะคะ ถ่ายให้ดูทั่วๆกันเลยเนาะ เยอะเนาะมีผู้คนมากราบไหว้กันเยอะ พิจิตรการนี้ค่ะเพื่อนๆว้าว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  ไฮไลท์ที่สุดก็คือตรงนี้นะคะ ภาพ อันนี้เป็นโบสถ์สวยงามเลยนะคะ อันนี้เป็นเป็นวัดที่ขึ้นชื่ออยู่นะคะ ในเยอะเนาะมีผู้คนมากราบไหว้กันเยอะ พิจิตรการ จะมีวิหาร วิหาร สวยงามค่ะสวยงามมากเลยเห็นไหมคะ อันนี้เป็นโบสถ์เก่าแก่ดูแล้วโหคงจะสร้างมาหลายปีเลยนะคะเพื่อนๆมันจะมีจุดที่เพื่อนแม่กันเยอะเนาะ มาทำบุญวันแม่กันเยอะ วิหารสวยๆงามๆเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อน ขยายให้ดูนะคะ วันนี้เขาก็มาทำบุญวันบุญเต็มเลยนะคะ อันนี้เป็นรูปปั้นช้างค่ะเป็นรูปปั้นช้างตรงนี้ค่ะ พุทโธ ก็เป็นสถานที่ที่ <laughs> น่ามาสักการะบูชานะคะวัดนี้ อันนี้น่าจะเป็น เลยนะคะ ใจ เป็น ศาลาขาวๆเนาะ ก็สวยงาม สีสันสวยงามเหมือนกันใจ เป็น ศาลาขาวๆเนาะ ก็สวยงาม สีสันสวยงามเหมือนกัน ถ่ายให้ดูทั่วๆกันเลยเนาะ มีศาลาร่วมใจนะคะศาลาร่วม ขยายให้ดูนะคะ วันนี้เขาก็มาทำบุญวัน ก็เป็นสถานที่ที่ <laughs> น่ามาสักการะบูชานะคะ วัดนี้ อันนี้น่าจะเป็น มีทั้งช้างดำช้างเผือกด้วยนะจ๊ะ <coughs> สวยมากเลยเนาะ ก็มีผู้คนมากราบไหว้กัน ขยายให้ดูนะคะ วันนี้เขาก็มาทำบุญวันวิหารนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ใจ เป็น ศาลาขาวๆเนาะ ก็สวยงาม สีสันสวยงามเหมือนกัน ถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ นะคะ ไฮไลท์ที่สุดก็คือตรงนี้นะคะ ไฮไลท์ที่สุดก็คือตรง ขยายให้ดูนะคะ วันนี้เขาก็มาทำบุญวัน อันนี้เป็นโบสถ์สวยงามเลยนะคะ อันนี้เป็นเป็นวัดที่ขึ้นชื่ออยู่นะคะ ใน ก็อยากจะเข้าไปกราบไหว้ข้างในนะคะ สวยๆเลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ บริเวณก่อนเข้าไป พระปางใช่ไหม ก่อนเข้าไปพระปางก็จะมี ช้างอยู่เยอะเนาะ มีผู้คนมากราบไหว้กันเยอะ พิจิตรการตรงนี้ค่ะ พุทโธ แม่กันเยอะเนาะ มาทำบุญวันแม่กันเยอะ วิหารสวยๆงามๆเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อน เยอะเนาะ มีผู้คนมากราบไหว้กันเยอะ พิจิตรการเต็มเลยนะคะ อันนี้เป็นรูปปั้นช้างค่ะ เป็นรูปปั้นช้าง อันนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ย
นาคปก
เออ มีทั้งช้างดำช้างเผือกด้วยนะจ๊ะ ตาดีเหมือนกันเนาะคะ มหาเจดีย์มหาเจดีย์สวยมากเลยนะคะ เป็นมหาเจดีย์ขึ้นไป สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยววัดนามะตูมกันนะคะ อยู่แถว พนัสนิคมค่ะ อัน สวยนะคะ พระปกคุ้มภัยนะคะ พระนาคปกคุ้มภัยค่ะ นี่ค่ะ สวยเลยนะคะ สวย มีบันไดขึ้นไป โอเค วันนี้เราก็ <laughs> ให้เพื่อนๆได้รับชมเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ มีศาลาร่วมใจนะคะศาลาร่วมก็เป็นสถานที่ที่ <laughs> น่ามาสักการะบูชานะคะ วัดนี้ อันนี้น่าจะเป็น พระปกคุ้มภัยนะคะ พระนาคปกคุ้มภัยค่ะ นี่ค่ะ สวยเลยนะคะ สวย ก็เป็นสถานที่ที่ <laughs> น่ามาสักการะบูชานะคะ วัดนี้ อันนี้น่าจะเป็น ขยายให้ดูนะคะ วันนี้เขาก็มาทำบุญวันวิหารนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เลย มาที่วัดเราก็ต้องมาดูอย่างนี้นะคะ นะคะ ไฮไลท์ที่สุดก็คือตรงนี้นะคะ ไฮไลท์ที่สุดก็คือตรงนี้ค่ะเพื่อนๆว้าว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  ไฮไลท์ที่สุดก็คือตรงนี้นะคะ ภาพ นะคะ ไฮไลท์ที่สุดก็คือตรงนี้นะคะ ไฮไลท์ที่สุดก็คือตรงมีวิหาร วิหาร สวยงามค่ะ สวยงามมากเลยเห็นไหมคะ นะคะ ไฮไลท์ที่สุดก็คือตรงนี้นะคะ ไฮไลท์ที่สุดก็คือตรงมีบันไดขึ้นไป โอเค วันนี้เราก็ <laughs> ให้เพื่อนๆได้รับชมเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ มีศาลาร่วมใจนะคะศาลาร่วม สวยค่ะสวย อันนี้ก็ถ่ายทำแบบสั้น สวยนะคะ เล็กก็ได้มีโอกาสได้มาไหว้พระที่นี่นะคะ หน้าโบสถ์นี่สวยมากก็เป็นสถานที่ที่ <laughs> น่ามาสักการะบูชานะคะวัดนี้ อันนี้น่าจะเป็น วิหารนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ